สวัสดีครับ วันนี้พบกับทีมงาน SPECPhone นะครับ เห็นตัวเครื่องแล้วใช่ไหมว่าเครื่องนี้มันไม่ใช่สมาร์ทโฟน ใช่ครับ เครื่องนี้มันเป็นแค่มือถือธรรมดา แต่มันอาจจะไม่ธรรมดาอย่างที่เห็นก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ ไม่เปิดเครื่องสิ เปิดแพ็กเกจขึ้นมา แพ็กเกจตัวนี้เป็นกระดาษนะครับ รักโลกมากๆ ก็ สามารถถอดได้ด้วยมือไม่ต้องแกะอะไร ด้านในก็จะมีบอกรายละเอียดนิดหน่อย แต่เดี๋ยวเราพูดเองดีกว่า อันนี้จะมีคลิปหนีบให้ด้วย คลิปนี้จำเป็นต่อการใช้งานฮะ เดี๋ยวเรามาโชว์ทีหลัง เปิดเครื่องขึ้นมา ก็ จะออกมาเป็นตัวนี้ มันชื่อว่า ชื่อว่า Card Phone ฮะ ก็วัสดุโดยรวมก็จะเป็นพลาสติก เบามาก มันเคลมว่าเบาแค่ สามสิบแปด กรัมเท่านั้นเอง ความบางก็แค่ หกจุดแปด มิลลิเมตร เทียบกับไอ้เครื่องนี้แล้วกัน เครื่องอะไรก็ไม่รู้ เห็นปะบางกว่าเยอะเลย อืม โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามา ดูว่ารอบเครื่องมีอะไรบ้าง ด้านหน้าก็เหมือนมือถือทั่วไป คือมัน แบนๆ แล้วก็มีปุ่มมาตรฐาน หนึ่งถึงศูนย์ แล้วก็ดอกจันสี่เหลี่ยม อันนี้ปุ่มวางสาย ไอ้ปุ่มโทรออก นี่ปุ่มวางสาย อันนี้เป็นปุ่มทิศทางบนล่างซ้ายขวา สองอันนี้เป็นปุ่มไว้เรียกเมนูซ้ายขวา เดี๋ยวได้ใช้กัน ด้านหน้าก็จะมีลำโพงสนทนาอยู่ด้วย อ่า นี่เอาไว้คุย เอาไว้ฟัง มุมซ้ายเครื่องไม่มีอะไรเลย ขวาก็จะมีที่ใส่ซิม อันนี้ใส่ซิมไปแล้ว เดี๋ยวโชว์วิธีการถอดซิมก่อน วิธีการถอดซิมมันมันจะ expert มาก ด้านหลังนี่เป็นมีคำว่า Card อยู่ ถอดซิมก็ใช้ไอเนี่ย ไอคลิปเมื่อกี้เนี้ย จิ้มเข้าไป แล้วก็ ดันออกมา อ้าว ไม่ออก อ๋อ ลืมแกะก่อน แกะขึ้นมา แล้วก็เสียบ แล้วก็ดัน จะออกเป็นซิม อย่างนี้ อ่า ซิมมา อ่า แล้วก็ใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไป แล้วก็กด ก็จะเข้าล็อก เข้าล็อกสิ อ่ะ เข้าล็อกแล้ว อ่า ตัวนี้เครื่องนี้มันจะสังเกตมันบางมาก เขียนชื่อว่า Card Phone นี่มันต้องเอายัดใส่กระเป๋าตังค์ได้แน่ เดี๋ยวเรามาลองยัดใส่กระเป๋าตังค์กัน นี่กระเป๋าตังค์เสียบธรรมดามันอ่อนไป เดี๋ยวใส่ช่องนี้ดีกว่า จะเข้าป่าวะ พยายามนิดหน่อยก็ยัดเข้าไปได้ คิดว่าไม่มีมือถือข้างไหนใส่ได้แน่ โอเค โอ้ย อ่า แล้วก็ดึงมันออกมาอย่าง ทุลักทุเลนิดหน่อย แต่ก็โอเคว่ามันใส่ได้ เจ้านี้มันก็ไม่ได้มาเปล่าๆนะครับ เพราะว่ามันจะธรรมดาไป เราจะไม่พูดถึงมัน เพราะว่าคราวนี้มันจะมากับ อุปกรณ์เสริมมันด้วย อย่างแรกเลยก็คือซิลิโคน แล้วก็หนังยางปริศนา เราลองแกะใส่ไปเลยดีกว่า ไอ้ตัวนี้ก็ดึงออกมา โอ้ หนังยางปลิว ซิลิโคนนี่พอดีตัวนะครับ ด้านหลังเอาไว้เสียบการ์ดได้ด้วย แต่ดึงออกก่อน วิธีการใส่ก็ ใส่ปกติ ไม่ต้องกลัวมันจะขาดนะ ทนมาก มันก็จะพอดีตัวโอ้ย พอดีตัว มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้พอใส่เข้าไปแล้ว แล้วหนังยางนี่มัน สามารถเอาไว้ห้อยได้ อย่างนี้ฮะ เอาไปห้อยข้อมือ ห้อยแขน ห้อยคอก็ว่าไป โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูชิ้นต่อไป นั่นก็คือ มาเป็นคู่หู ก็คือสายสำหรับชาร์จ แล้วก็ไอ้นี่คือแท่นชาร์จของมันเอง เดี๋ยวแกะมาดู อันนี้จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ก็ดึงออกมา ก็เสียบ แล้วจะมีตูดอีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี เอาไว้เสียบสายที่ให้มา เดี๋ยวมาดูสายกัน ก็จะเห็นว่าหน้าตามันจะประหลาด ไม่เคยคิดว่ามันจะมีมือถือรุ่นไหนที่ ใช้ที่ชาร์จเฉพาะตัว แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ที่หน้าตาแปลกอย่างนี้ นี่ฮะ สายหน้าตาเหมือนกระดูกหมา งอๆให้ด้วย มีเขียนว่า Card ตามคอนเซ็ปต์มัน เสียบเข้าไป อึส อ่า ซิลิโคนใส่แล้วชาร์จไม่ได้ ดึงออกก่อน ก็สามารถชาร์จได้ทั่วไป ก็เสียบไฟบ้านอะไรก็นี่ แล้วก็สามารถเอาไปเสียบคอมได้ด้วย โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาลองเปิดเครื่องกันดูดีกว่า วิธีการเปิดเครื่องจะเปิดเปล่าๆไม่ได้ กดแล้วไม่ติด ต้องใช้ไอ้คลิปเนี่ยที่มันแถมมาเนี่ย อีกรอบหนึ่ง ก็มุมข้างล่างเนี่ยจะมีสลักดำๆอยู่ ก็ใช้ไอ้นี่เสียบเข้าไป แล้วก็ดัน อาจจะมีเสียง เราเปิดเครื่องกันดู ก็จะเห็นข้อความ Card ขึ้นมา พร้อมกับเสียง ก็มันก็จะโชว์หน้าตาเหมือนมือถือทั่วไปแหละ มาดูว่าไอ้พวกนี้ปุ่มอะไรบ้าง ก็คลิกปุ่มนี้ปุ๊บ ก็เข้าหน้าเมนู เมนูก็จะมีใช้ปุ่มตรงนี้เป็นการคุมปุ่มซ้ายขวา อ่า ก็มีเหมือนปกติ มีหน้าหนังสือตัวบัญชีรายชื่อ มีข้อความ มีเบอร์โทรเข้าโทรออก อ่า ปรับแต่งนิดหน่อย แล้วก็เป็นพวก organizer พวกปลุกเอ่ย อันนี้เอ่ย ออกมาก่อน ปุ่มหน้านี้ก็จะเป็น shortcut ได้ด้วย กดบนนี่จะเป็น message ลงล่างมาก็เป็นเครื่องคิดเลข ซ้ายนี่เป็นวันที่ อ่า แล้วก็ขวานี่จะเป็นตั้งตั้งนาฬิกาปลุก ซึ่งตรงนี้ไปปรับแต่งได้ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นมาจากไต้หวัน ดังนั้นจะมีแค่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเท่านั้น ลองดูชัดๆตรงนี้มันจะมาอยู่ตามปุ่ม ซึ่งมันจะอ่านภาษาไทยไม่ออก ลองเข้าดูใน message พอดีว่าได้ message มาแล้วพอเป็นภาษาไทยมันจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ซึ่งมันจะอ่านไม่รู้เรื่อง งั้นใครจะใช้เครื่องนี้เป็นรับ message ภาษาไทยก็จะลำบากหน่อย จะไปไม่ได้เอาไว้โทรออกเลยดีกว่า จะเห็นว่าหน้าจอนี่มันสว่างมากเพราะมันเป็น Bright แอล อี ดี ตัวหนังสือเวลากดก็ใหญ่ดี นี่เวลากดเกินจะบอกข้างบนด้วยเป็นสีส้มสวยฮะอันนี้ สำหรับเจ้า Card Phone CM1 Series ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้มือถือแบบ Simple Simple เลยง่ายๆ โทรเข้าโทรออก message ไม่รับ เพราะว่ามันอ่านภาษาไทยไม่ได้ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีเบาเก็บง่ายใส่กระเป๋าก็ได้ด้วย แล้วก็ ชาร์จเร็ว ตัวนี้ชาร์จแบตหมดเนี่ยชาร์จสองชั่วโมงก็เต็มแล้ว แล้วก็ส่วนราคาค่าตัวของมันนี่น่ารักน่าชังสมกับหน้าตาเหมือนกัน เพราะว่ามันเปิดตัวทั้งหมดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่านี่ครับทุกอย่างที่เห็นเนี่ยไปพร้อมกันหมดเลย อ่า ครับผม ใครที่ชอบมือถือง่ายๆ แล้วก็หน้าตาไม่เหมือนใคร มั่นใจเลยว่าไม่มีใครใช้แน่ๆตอนนี้ เอาตัวนี้มาใช้เลยครับ ใส่กระเป๋าตังค์ให้ด้วย ครับผม วันนี้ก็จบการรีวิวของ SPECPHONE เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ